สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีกันนะคะ ช่วง หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคมนี้ค่ะ มาดูนะคะว่าสำหรับคนที่มีคู่ความรักของคุณเป็นยังไงมีประเด็นกันอยู่นั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ติดตามกันมาแล้วก็สำหรับคอมเมนต์ที่ส่งกำลังใจมานะคะ ขอขอบคุณมากๆ มาดูกันนะ ว้าว ชาวราศีกันคะอ่าเรามองเห็นนะคะว่าช่วงนี้ชาวกันน่ะเป็นช่วงที่คุณอาจจะเก็บตัวสักนิดนึงไม่อยากจะสุงสิงกับใครนะคะเนื่องด้วยจากว่าคุณอาจจะคิดทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างเรื่องราวเหตุการณ์ที่ผ่านมาในประเด็นของคุณกับคนคนนั้นของคุณนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วอีกอย่างนึงก็คือหนึ่งแหละ คือเรื่องราวของคุณหรือสถานะของคุณของเขาเนี่ยมันอาจจะเป็นว่า ก่อนหน้านี้มีการคบกันแบบไม่เปิดเผยสถานะชัดเจนก็เป็นไปได้นะคะ แต่การไม่เปิดเผยสถานะชัดเจนชัดเจนกันนั้นเนี่ยเรายังมองเห็นว่าความสัมพันธ์ของคุณอ่ะจริงๆมันค่อยๆพัฒนามาระดับหนึ่งแล้วแหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอาจจะเกิดสภาวะที่แบบว่าอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขา มันเกิดการเขาเรียกว่ามันเกิดการห่างเหินกันนะคะเนี่ยแล้วมันก็ทำให้ตัวคุณตอนนี้ก็ พยายามนะคะพยายาม พยายามเขาเรียกว่าพยายามมองอนาคตเพื่อตัวเองละนะคะเราจะไม่ได้บอกว่าคุณพยายามจะหันหลังกลับไปหาเขาหรอกเราจะเห็นว่าตัวคุณพยายามมองอนาคตมองเป้าหมายในชีวิตของตัวเองละแค่รอวันเวลาตัวตัวเองอ่ะ อ่า ปลดปล่อยเขาเรียกว่าปลดปล่อยความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกเดิมๆความรู้สึกที่มันติดค้างในใจให้หลุดออกไปจากหัวใจของคุณนะคะมองเห็นว่าตอนนี้คุณเริ่มมองเห็นคุณค่าชีวิตของตัวเองมากขึ้นแล้วนะคะเนี่ยที่เกิดขึ้นนะตอนนี้ของชาวกันนะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าคนคนนั้นของคุณค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้คนคนนั้นของชาวกัน เรื่องราวตรงนี้อาจจะสลับกันได้นะคะ เรามองว่าก่อนหน้านี้เป็นฝ่ายเขาหรือเปล่าเอ่ยที่เดินออกจากชีวิตคุณไปอ่ะ เนื่องด้วยจากอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ผิดใจกันแล้วก็ผิดหวังซึ่งกันและกันนะคะ ถึงแม้ว่ายังไงเสียก่อนหน้านี้เขามีคุณในหัวใจไหมเราก็ยังเขาก็มีความรักมอบให้คุณ อยู่นะ แต่มันเป็นความรักที่ว่ามันเหนื่อยอ่ะมันพยายามประคับประคองมาแล้วอ่ะ ชัดเจนมากๆเลยแหละคือสถานะของชาวกันแน่ๆแล้วล่ะว่าอาจจะเป็นสถานะที่เขาไม่เคยเปิดเผยก็เป็นไปได้หรือสถานะที่ไม่ได้ให้ความชัดเจนซึ่งกันและกันนะคะ หรือแม้แต่สถานะเขา เรื่องราวตรงนี้อาจจะสลับกันได้เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะมีคนอื่นอยู่ก่อนหน้านี้แหละ นะมันมีครอบครัวมันมีคนอื่นมีประเด็นตัวจริงออกขึ้นมาเนี่ยนะคะ ที่มองเห็นแต่ตอนนี้เหรอเดี๋ยว แล้วตัวเขาล่ะสรุปแล้วเนี่ย โอเค เรามองว่าเขาอาจจะเดินออกจากชีวิตคุณไปอ่ะ โดยที่ทิ้งปัญหาไว้โดยไม่มีการคลี่คลี่คลายปัญหาโดยไม่มีการสะสางปัญหากันเลยอะค่ะนะคะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า โอเคเหนื่อยไหม มันเหนื่อยมันผิดหวังมัน มันยังจำเขาเรียกว่ามันยังจำจำยอมคิดถึงต้องใช้คำว่าจำใจยังยังคิดถึงอยู่ยังไม่ปล่อยวางคุณนะคะ ยังมีความรักมอบให้คุณอยู่เลยอะ หรือแม้แต่กระทั่งก่อนหน้านี้เขามีความรักมอบให้คุณเต็มเปี่ยมละพยายามประคับประคองความรักความสัมพันธ์กับคุณกับเขามาระยะหนึ่งแล้วก็ตามทีเถอะแต่มันก็มีแต่ปัญหากันนะคะแล้วปัญหานั้นนะเป็นเป็นปัญหาที่หนึ่งรักสามเศร้าที่มันไม่เคยลงตัวเลยนะคะแล้วมันกำลังคาราคาซังมันก็เลยเกิดการ ตอนนี้ต้องเกิดการเหินห่างเกิดขึ้นมานะคะณปัจจุบันนี้เดี๋ยวมาดูนะว่า ความในใจของชาวกันค่ะจะมีอะไรให้เขาบ้างนะ เจ็บค่ะชาวกันคุณบอกว่าคุณเจ็บอะที่เขาเดินออกจากชีวิตคุณไปค่ะนะคะเขาทิ้งไปโดยไม่มีการแยแสคุณเลยอะแล้วไปแบบดื้อๆด้วยหนีปัญหาเลยอะค่ะทิ้งปัญหาไว้ให้คุณอะขบคิด ว่ามันเกิดอะไรขึ้นประมาณนี้เลยนะคะเนื่องด้วยสัจจะเขาหนีคุณไปจริงเขามีคนอื่นเข้ามาหรือแม้แต่กระทั่งว่าอ่าเขาอาจจะมีคนอื่นเป็นตัวจริงเสียงจริงอยู่แล้วนะคะหรือแม้แต่กระทั่งตัวคุณกับตัวเขาอาจจะมีการครองคู่กันมาก่อนแล้วเขาไปทำอะไรลับหลังคุณมีความลับปกปิดคุณน่ะ อันนี้ได้หมดนะคะ แต่ณปัจจุบันเราบอกได้เลยว่าชาวกันคุณรู้สึกว่าตัวคุณเจ็บมากคุณผิดหวังมากกับความรักครั้งนี้ มันเป็นอะไรที่ตัวคุณเองเหนื่อยไหมเหนื่อยอ่ะคุณอยากหนีตัวคุณเองก็อยากจะหนีตัวตนของตัวคุณเองด้วยแหละไม่อยากจะเอาตัวเองไปจมปักแล้วอะนะคะแต่ด้วยความหนีหนียังไงก็หนีไม่รอดอะนะคะเพราะเขาอะคุณเอาเขาฝังใจฝังเขาแทบจะฝังชิปเข้าไปในหัวใจของคุณเลยอะตรงนี้ที่เกิดขึ้นอะนะคะมันเป็นอะไรที่เจ็บไหมแล้วก็เห็นว่าคุณผิดหวังมากกว่าผิดหวัง ผิดหวังเนื่องด้วยจากมันมีความลับต่อกันน่ะแล้วสถานะของคุณก็ไม่ได้เปิดเผยชัดเจนสักทีอะไรประมาณนั้นอย่างเช่นที่บอกแหละถ้าคุณกับเขา ถ้าเขาเป็นคนที่ว่าเขามีคนอื่นมาก่อนหน้านี้แล้ว นะคะเนี่ยบางคนเจอคู่ทางไกลนะ ด้วยความที่คุณคิดได้ตอนนี้ว่ายังไงอ่ะคิดได้ว่าแค่ว่าตัวคุณพยายามจะหนีหนีปัญหา พยายามจะหนีความรู้สึกที่ว่ามันไม่ดีในหัวใจออกไปเท่านั้นเองอยากรื้อฟื้นอยากเป็นคนใหม่แต่มันทำไม่ได้ไงมันทำไม่ได้ในหัวใจของคุณตอนนี้ที่เราเห็นน่ะหัวใจของคุณคุณยังปรารถนาอยู่เลยยังคิดมากเรื่องนี้อยู่เลยอะค่ะคิดมากเรื่องความเจ็บซ้ำซากอะ มันก็น่าจะเจ็บซ้ำซากแล้วนะจริงๆแล้วอะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่า เคยรักกันน่ะแล้วสถานะไม่เปิดเผยไม่ชัดเจนสักทีนะคะเดี๋ยวมาดูความในใจของเขาบ้างค่ะว่าจะอยากจะสื่ออะไรให้คุณรับรู้บ้างนะคะ เรามองว่าตอนนี้ตัวเขาจริงๆแล้วนะ เขาก็พยายามอยากรู้ข่าวคราวของคุณนะคะเนี่ยนะคะอยากสืบอยากส่องอยากรู้ข่าวคราวของคุณถึงแม้ว่าเรื่องราวของเขากับคุณน่ะ มัน เขาเรียกว่าอะไรมันหยุดชะงักละแล้วตอนนี้เขาก็คิดว่าตัวเขาอะพยายามจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วค่ะนะคะเริ่มต้นชีวิตใหม่พยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองถึงแม้ไม่มีคุณเขาบอกว่าถึงแม้ไม่มีคุณเขาก็จะพยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองแต่ในความพยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองนั้นน่ะ ก็ไม่วายแอบจะอยากจะรู้เรื่องราวของคุณ นะคะเนี่ยความคิดเขาก็ยังสับสนไปมาจริงๆอยากรู้เรื่องราวประ, ประเด็นของคุณถึงแม้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันได้สายเกินสายเกินไปละที่จะย้อนกลับมาค่ะ สายเกินไปสำหรับเขานะ แต่ยังคงวนวนเวียนคิดถึงคุณตลอดเวลาเท่านั้นเองนะคะแอบอยากรู้เรื่องราวอยากสืบอยากส่องเรื่องของคุณมากเนี่ย คุณอยากถ้าเขาอยากรู้จริงๆแล้วเนี่ย คุณโพสต์อะไรได้เลยนะโพสต์ยั่วๆได้ให้เขารับรู้นะคะ รับรู้ถึงความรู้สึกของคุณรับรู้ถึงเหตุการณ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณเจ็บปวดยังไง อืมอยากสืบอยากส่องจริงๆนั่นแหละแต่จะให้กลับมาเป็นดังเดิมไหมเขาบอกว่าเขาไม่ได้กลับมาเป็นดังเดิมนะเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยเกินไปละ การกลับมาเป็นดังเดิมอ่ะมันยากเกินไปนะคะความความเป็นไปได้มันยากมากๆตรงนี้ที่เกิดขึ้น ด้วยความที่ว่าคุณกับเขาก่อนหน้านี้มันมีประเด็นมีปัญหามีปากเสียงเรื่องราวใหญ่โตกันมาเลยเนี่ยเรามองเห็นบางคู่ทำไมมีปากเสียงการไม่ลงให้ใครให้กันนะคะต่างคนต่างเอาชนะซึ่งกันและกันตอนเวลาอยู่ด้วยกันน่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องราวของคุณกับเขามันต้องจบอะ อือหือ เขาเริ่มต้นใหม่แล้วค่ะ ไปมีความสุขกับคนอื่นละ นะคะไปอาจถ้าไม่ใช่มีความสุขกับคนอื่นเขาก็อาจจะกลับไปเริ่มต้นใหม่กับครอบครัวเก่าเขาก็เป็นไปได้นะคะถ้าเขาไม่ได้เป็นครอบครัวกับคุณมาก่อนเนี่ยเพราะสถานะคุณกับเขาเราบอกเลยว่ามันไม่ได้ชัดเจนกันนี่นะหรือแม้แต่ว่าเขาไปมี ใครคนอื่นที่ปิดบังคุณเอาไว้อยู่นั่นน่ะล่ะนะคะ มันก็เลยดูย่ำแย่หน่อยนะ ต่อให้คิดถึงคุณปานใดอ่ะเขาก็ไม่คิดว่าจะย้อนกลับเข้ามา มันเหนื่อยค่ะ มันเหนื่อยเกินไปแล้วที่จะย้อนกลับเข้ามาจริงๆคือไปไปแล้วอะค่ะไปแบบกู่ไม่กลับด้วยบางทีเราคิดว่าไปแล้วกู่ไม่กลับอะเพียงแต่สภาพความในใจของเขายังยังยังคงวนเวียนคิดถึงคุณเท่านั้นเองยังยังแค่อยากรู้ข่าวสารง่ายๆก็คืออยากรู้ข่าวของคุณว่าคุณอยู่ดีมีสุขยังไงเท่านั้นน่ะนะคะในชีวิตในชีวิตของเขาหรือในความคิดของเขาณตอนนี้นะ เดี๋ยวมาดูแนวโน้มนะคะ แนวโน้มสิบห้าวันนี้ค่ะ อือหือ ถ้าไม่ใช่เรื่องความรักเราจะบอกเลยว่าชาวกันคุณจะเจออะไรดีๆเข้ามานะเนี่ย คุณมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องราวของคุณกับเขาเนี่ยมันอุปสรรคมันเยอะค่ะแล้วที่ผ่านมาคุณพยายามผ่านพ้นอุปสรรคละแล้วเราก็มองเห็นว่าคุณอาจจะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆแล้วล่ะรอคอยแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตละนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณพยายามแล้วอ่ะคุณใช้ความคุณพยายามด้วยความเหนื่อยเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจอะค่ะพยายามสะสางปัญหาแล้วอะแต่ปัญหามันก็ยังคงคาราคาซังที่ว่าอาจจะเป็นฝ่ายเขาก็เป็นไปได้หรือเป็นฝ่ายคุณก็เป็นไปได้นะคะที่ว่ามันแก้ไขกันไม่ขาดมันก็เลยต้องมีการ การจบจบกันมาแบบเขา อย่างน้อยๆเราก็ยังมองเห็นว่าเขาคิดไม่ซื่อต่อคุณจริงๆอะนะคะ มีลับลมคมในกับคุณอะไปแอบไปแอบมีคนอื่นซุกเอาไว้ มันก็เลยตัวทำให้ตัวคุณ ก่อนหน้านี้เหมือนกับว่าแทบจะหมดอะไรตายอยากเลยอะรอคอยเขาว่าถึงแม้ว่า ไม่มีความหวังก็ตามคุณยังยืนเขาเรียกว่าอะไร ยืนหยัดปักหลักรอคอยอยู่ที่เดิมอยู่เลยอะถึงแม้ว่าเขาจะไปแล้วอะนะคะแต่เนื่องด้วยจริงๆตอนนี้เรามองว่าตัวคุณก็พยายามจะ move แล้วนะ นะคะคุณรู้แล้วล่ะว่ามันเหนื่อยละมันพอละอุปสรรคที่ฉันฝ่าฟันมาเนี่ยมันมันเยอะเกินไปละนะคะ มันก็เลยทำให้ตัวคุณมองอนาคตจริงๆล่ะมองอนาคตมองเป้าหมายมองชีวิตใหม่มองอะไรใหม่ๆที่ดีเข้ามามากกว่าคุณโฟกัสไปเรื่องเรามองว่าคุณโฟกัสไปเรื่องหน้าที่การงานการเงินของคุณวางอนาคตวางรากฐานของคุณซะมากกว่าณตอนนี้นะ แต่ต่อให้คุณวางอนาคตวางรากฐานยังไงก็ตามทีเถอะภายในใจลึกๆจริงๆคุณก็ปรารถนาที่จะให้เขาเป็นคู่ของคุณนั่นแหละ คุณก็คงไม่ได้ว่าจะลืมเขาไปนะเขาคือคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วคุณมีความสุขมอบชีวิตให้มอบทั้งกายแล้วก็มอบทั้งใจให้ด้วยแหละนะคะณตรงนี้ที่เห็นน่ะคือพร้อมที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเขาอะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างอะ เรามองว่ามัน มันอาจจะดูเหนื่อยมากเกินเหนื่อยมากเกินไป อนาคตเป็นสิ่งสวยงามค่ะนะคะ ถ้าคุณ หันมามองอนาคต หรือแม้แต่มองปัจจุบันของตัวเองเรามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะถ้าเราเปลี่ยนปัจจุบันอนาคตเราก็ดีนะคะแต่ถ้าปัจจุบันเราไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยเนี่ยอนาคตเราก็ ยังย่ำอยู่กับที่เดิมนะคะ เอาใจนะเนี่ยเอาใจช่วยชาวกันนะเนี่ยคุณยังย่ำอยู่กับที่เดิมจริงๆอะ เดี๋ยวมาดูตัวเขานะคะ ตัวเขาเหรอคะเรามองว่าตัวเขาทุกวันนี้อืมเขาพยายามใช้ชีวิตอยู่ให้ได้จริงๆนั่นแหละอย่างที่เราเน้นย้ำว่าเขาไม่มีคุณเขาก็ยืนอยู่ได้ด้วยล่ะเพราะเขาตอนเนี้ย อ่าหน้าที่การงานเรามองว่าโอเค กำลังสนุกกับงานกำลังสนุกกับ ความเป็นไปวิถีชีวิตของตัวเองแล้วค่ะโดยไม่ได้แยแสเรื่องราวความรักแล้วอ่ะมีรักครั้งใหม่มาหยิบยื่นให้เขานะคุณเรามองว่าเขาเอาไหมไม่ได้เอาค่ะเขาเบื่อละเขาเบื่อความรักละคุณอาจจะทำอาอาจจะเป็นคุณละมั้งที่ว่าทำให้เขารู้สึกว่าความรักครั้งใหม่เขาไม่ได้ต้องการแล้วนะคะเพราะว่าเขาเจอความรักกับคุณมาก่อนแล้วก็มันก็กลายเป็นความรักที่มันไม่สมหวังอ่ะความรักที่ไม่สมหวังแล้วเป็นความรักที่ว่ามันมีใครเป็นตัวจริงเสียงจริงเท่านั้นเองนะคะแต่เนื่องด้วยซะจากว่าอืม เรามองว่าเห็นใครบล็อกกันด้วยนะ อาจจะเป็นฝ่ายเขาหรือฝ่ายคุณหรือเปล่าคะที่บล็อกแล้วอ่ะก่อนหน้านี้เรามองเห็นความคิดของเขานะคะที่คิดอาอาจจะมีการอยากจะกลับเข้ามาหาคุณแต่ด้วยความที่อยากกลับเข้ามาหาคุณน่ะ มันมีการบล็อกเกิดขึ้น การบล็อกกันเกิดขึ้นหรือแม้แต่ว่าการติดต่อสื่อสารกันไม่ได้อะไรประมาณนี้เขาก็เลยคิดซะว่าโอเคเรื่องราวประเด็นของคุณกับเขาอ่ะมันน่าจะจบเพียงเท่านี้ ตัวเขาก็พยายามปลงกับชีวิตพยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองนะคะมีรักใหม่บอกแล้วว่ามีแต่ไม่ได้เอาค่ะนะคะสนุกกับงานกำลัง กำลัง make money เลยแหละเพื่อสร้างฐานะของตัวเองจริงๆสร้างความเป็นปึกแผ่นสร้างรากฐานความ ความมั่นคงให้กับตัวเขาเองนะคะปิดกั้นตัวเองค่ะ ปิดกั้นตัวเองใครเข้ามาจริงๆอ่ะเขาก็ไม่ได้สนใจเขาปิดกั้นตัวเองนะคะขอฉันอยู่แบบสงบสงบอยู่แบบเงียบๆเรื่องความรักเอาไปไกลๆก่อนประมาณนี้นะ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้มันมีอืม ก็มองว่ามันมีปัญหาปัญหามันคาราคาซังมันเยอะแล้วมันมันไม่สามารถกู่กลับได้แล้วอะค่ะ มาดูนะคะว่า บทสรุปค่ะ เขาจะแนะนำอะไรคุณบ้างชาวกัน เป็นบาดแผลร้าวลึกในหัวใจของคุณเลยอะค่ะที่คุณยังปรารถนาที่ว่าต่อให้ชีวิตคุณน่ะ หนักหนาสาหัสยังไงก็ตามทีนะคะเรามองเห็นว่าตัวคุณน่ะก็ยังคงปิดกั้นตัวเองค่ะรอคอยเขาคนนั้นของคุณน่ะ ความรักที่มอบให้เขามันกลับกลับกลายเป็นพิษร้าย พิษร้ายทิ่มแทงตัวคุณเองณปัจจุบันนะ เนี่ยค่ะคุณทำอะไรก็ตามเถอะแม้แต่ว่าคุณใช้ชีวิตประจำวันอะไรก็ตามเถอะคุณพยายามแล้วอ่ะที่จะลืมเขาอ่ะแต่ด้วยความพยายามของคุณอ่ะมันอาจจะมีปมลึกๆในหัวใจไงมันกลับกลายเป็นว่าพอทำอะไรไปปุ๊บคุณไปทำอะไรคุณก็นึกถึงแต่เขานะคะไปทำอย่างอื่นหรือแม้แต่ไปที่อื่นไปไหนก็แล้วแต่คุณก็จะนึกถึงว่าอ๋อเราก็เคยไปตรงนี้กับเขามานะเราเคยทำแบบนี้กับเขาร่วมกันมานะความคิดแบบนี้มันยังวนเวียนเข้ามาในในหัวใจของคุณหรือใน ในโลกแห่งความคิดของคุณมันก็เลยทำให้คุณยิ่งยึดติดหรือจมปลักอยู่กับที่เดิมไม่ได้ไม่ได้ไปไหนจริงๆค่ะเนี่ยคิดถึงเขาอ่ะยิ่งทำอะไรก็ยิ่งคิดถึงแต่เขานะคะเพราะว่าแต่อย่างอย่างที่บอกแหละความรักของคุณอ่ะ มันเป็นปัญหาของบุคคลอื่นเข้ามาแทรกกลางด้วยอ่ะแล้วเป็นปัญหาปากเสียงกันด้วยนะคะ แล้วปัญหามันก็หมักหมมกันมามันไม่ใช่ปัญหาของคุณอย่างเดียวหรอกเรามองว่าเป็นปัญหาของหนึ่งบุคคลอื่นด้วยบุคคลอื่นหน้าที่นี้เนี่ย เราก็อาจจะมองไปว่า ไม่ฝ่ายครอบครัวคุณก็ฝ่ายครอบครัวเขา หรือแม้แต่เรื่องของบุคคลที่สามเรื่องของสถานะหัวใจเข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้ได้หมดนะคะ มันก็เลยดูว่าเป็นห่วงสถานการณ์ที่โอเคค่ะชาวกันคุณเลือกมองอนาคตของคุณแล้วก็เห็นว่าโอเคดีอย่างน้อยๆอนาคตของคุณน่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณอยู่แล้ว น่าจะเป็นรักใหม่ก็ดีด้วยนะคะแม้แต่เรื่องการงานการเงินแล้วก็มองว่าคุณเริ่มวางอนาคตเพื่อตัวเองแล้วอะ เดี๋ยวมาดูคนโสดบ้างดีกว่าค่ะโสดสนิทโสดเลย ขอดูคนโสดหน่อยนะคะหนาวนี้จะมีใครเข้ามา ให้หัวใจของคุณกระชุ่มกระชวยบ้างไหม นะคะมาดูกันค่ะ ว้าว ไม่อยากจะเริ่มต้นใหม่กับใครเลยอะชาวโสดหืแต่เรามองว่ามันเหนื่อยเกินไปสำหรับคุณอะที่ผ่านมาคุณเจอความรักที่ย่ำแย่ไงที่มันเหนื่อยเกินไปละคุณก็เลยจมปักแต่ความผิดหวังเนี่ยแล้วก็ไม่คิดจะ ไม่คิดจะคิดอยากจะเริ่มต้นใหม่กับใครเลยอะค่ะนะคะ อาจจะรอคอยคนเดิมของคุณน่ะ ที่เรามองเห็นน่ะ แต่เราเชื่ออย่างหนึ่งเลยอะค่ะว่าน่าจะมีใครเข้ามาหาคุณบ้าง ชาวกัน บางคนอาจจะดีกว่าพวกธาตุไฟอยู่ก็เป็นไปได้นะเนี่ยธาตุไฟธาตุลม ที่มองเห็นนะคะ อาจจะมีชาวธาตุไฟธาตุลมเข้ามาติดต่อเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะเนี่ยมีค่ะมีคนมามอบความรักให้คุณแน่นอนนะคะ ดูดีๆนะคะไฟลม แต่ไม่ยอมเปิดใจมองหาใครเลย <laughs> เรายังเห็นว่าตัวคุณยัง ยังจมปักกับไอ้ความรู้สึกที่ว่ามันเหนื่อยล้าท้อแท้ ไม่เปิดหัวใจเลยค่ะมีรักครั้งใหม่แน่นอนมีรักจากการเดินทางด้วยนะคะชาวกันถ้าใครเดินทางไกลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือคุณเดินทางเรามองว่าถ้าการเดินทางของคุณครั้งนี้อาจจะเป็นการเดินทางติดต่อเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานคุณอาจจะได้พบปะ ผู้คนก็ได้นะคะที่ว่าเขาแอบมีใจให้คุณหรือว่าเขาอาจจะเข้ามาปิ๊งคุณแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราก็ ไม่รู้เราก็มองเห็นว่าตัวคุณน่ะยังไม่คิดจะเลือกใครนะคะ บางคนได้พ่อม่ายเข้ามาด้วยนะ บางคนอาจจะได้พ่อม่ายแต่ทำให้ตัวคุณนั้น เอ่อไม่ได้ทำให้ตัวคุณหวั่นไหวเลยค่ะนะคะต้องบอกแบบนี้ไม่ได้ทำให้ตัวคุณหวั่นไหวเลยที่จะเริ่มเปิดใจยอมรับใครใหม่ๆเพราะตัวคุณรู้สึกว่าคุณปลงกับชีวิตรักแล้วอ่ะชีวิตรักที่มันเจอแต่ปัญหาแล้วก็มันมีปัญหาถาโถมเข้ามาจนถึงปัจจุบันที่คุณเป็นน่ะนะคะคุณยังเก็บเอาความรักที่ว่ามันไม่โอเค ติดตามตัวคุณไปตลอดเวลาเลยนะเนี่ย พยายามอยากรู้เรื่องราวของคนเดิมของคุณอีกต่างหากดูสินะคะหรือไม่ อืมรอคอยการกลับมาของเขาอะ ไม่ยอมเปิดใจยอมรับใครเลยอะค่ะนะเนี่ยเรามองเห็นว่าคุณรอคอยการกลับมาของเขาแต่เพียงคนเดียวจริงๆอยากจะสืบอยากจะส่องรู้เรื่องราวของเขาว่าเขาเป็นยังไงบ้างอยากแค่ขอข่าวคราวของเขาก็ยังดีนะคะทำได้แต่ปลงทำได้แต่อยู่นิ่งๆมีคนเข้ามาคุณไม่เปิดใจเลยคุณบอกคุณพอละไม่เอาละรักใหม่ฉันเหนื่อยฉันอยากได้คนเดิมกลับเข้ามาในชีวิตนะคะทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้คุณเจอปัญหาของบุคคลอื่นเข้ามาแทรกกลางในประเด็นความรักของคุณน่ะ ถ้ามีเสียงภายนอกเข้ามาก็ ขอประทานอภัยด้วยเพราะว่า วันนี้ มีช่างมา ซ่อมแซมบ้านนิดนึง ว้ายมีรักเข้ามานะคะจริงคุณดูดีๆนะ ดูดีๆนะคะอาจจะเป็นพวก มีตำหนิก็เป็นไปได้นะ ยังจมปักแต่เรื่องเดิมๆเลยค่ะบทสรุปของคุณแล้วอ่ะไม่น่าจะเป็นอื่นใดได้เลยชีวิตคุณน่ะยังปักหลักอยู่ที่เดิมหัวใจของคุณยังปักหลักอยู่ที่เดิมอยู่เลยค่ะคุณไม่แม้แต่จะแง้มหัวใจของคุณเปิดรักเปิดต้อนรับเอ่อเขาเรียกว่าต้อนรับรักครั้งใหม่เลยนะคะเนี่ยชาวกัน บางคนอาจจะมีปัญหาก็หรือแม้แต่บางคนอาจจะมีปัญหาของกับคนธาตุไฟมาก่อนคนธาตุลมมาก่อนนะคะคุณอาจจะเจอรักครั้งใหม่อืม ธาตุน้ำเหรอ ธาตุน้ำ ที่เรามองเห็นนะ อืม ไม่เลยไม่เปิดใจยอมรับใครเลยนะคะคุณแค่รอคอยรอคอยการตัวเองจะปลดปล่อยจาก ความรักที่ว่ามันผิดหวังความรักที่ว่ามันไม่โอเคความรักที่ว่ามันเจอแต่ปัญหารักสามเศร้าอะไรมาก็ตามทีเถอะนะคะคุณบอกว่าคุณเบื่อหน่ายแล้วไอ้โลกเสน่หาโลกความรักที่ว่ามันไม่ มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีแต่เรื่อง เรื่องขาใจเรื่องปัญหาเรื่องหักหลังซึ่งกันและกันตรงนี้ที่เกิดขึ้น ที่เรามองเห็นนะแต่คุณก็ยังจมปักอยู่กับสิ่งเดิมๆอยู่เลยอะค่ะ โอเค ด้วยความที่คุณจมปักกับสิ่งเดิมๆไม่เพียงพอ คุณเป็นคนเลือกคนยากมากเลือกแล้วเลือกอีกด้วยนะคะกว่าจะเลือกใครสักคนเข้ามาในชีวิตอะถ้าคุณไม่ถูกใจจริงๆถ้าคุณคิดว่าคุณไม่เห็นไม่เห็นแล้วปิ๊งไม่เห็นแล้วชอบไม่ ไม่ใช่จริงๆคุณไม่ได้เลือกแน่นอนนะคะนี่แหละคือประเด็นอุปสรรคของคุณเลยที่คนใหม่จะ ฝ่ากำแพงเข้ามา อยู่ในหัวใจของคุณได้นะโอเคนะคะของชาวกันคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปต่อไปติดตามคลิปของความรักธาตุดินนะคะคลิปนี้ไปก่อนนะสวัสดีค่ะ